ล่าสุดที่กูไปดีเบตกับหมอดูมาไอ้ร่างทรงมานะ ก็พยายามมากเลยหรือหมอดูร่างทรงไหนๆก็แล้วแต่พยายามสุดๆว่า โอ้ยไปขวางอาชีพเขาแล้วเขาจะเลี้ยงดูคนอีกหลายชีวิตทำยังไง ไปขวางอาชีพเขาแล้วต่อจากนี้เขาจะอยู่กินอยู่ใช้กันยังไงไปขวางอาชีพเขาแล้วเขาก็ขาดรายได้และครอบครัวในชีวิตเขาที่เขาต้องเลี้ยงผัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขาเขาจะอยู่ต่อไปยังไงมึงเห็นแก่ครอบครัวของมึงครอบครัวเดียวแต่ล่มจมไปอีกมากมายมหาศาลในบรรดาลูกศิษย์มึงกูยอมให้ครอบครัวมึงครอบครัวเดียวล่มจมแต่กูช่วยฉุดครอบครัวหลายครอบครัวขึ้นมาให้เขารอดไม่ต้องเอาเงินไปเสียให้มึงมึงคิดได้ยังไงอ่ะ มึงพูดว่ากูทำลายรายได้คนคนหนึ่งที่เป็นหมอดูฮวงจุ้ยสินแส แต่เวลามึงทำลายคนอื่นอ่ะด้วยการเอาเงินเอาทองเขามาจนล่มจมอ่ะมึงทำเขาล่มจมไปกี่คนมึงห่วงแต่ผลประโยชน์ตัวเองและครอบครัวของมึงเองมึงไม่ห่วงผลประโยชน์ของคนในครอบครัวของคนที่เป็นลูกศิษย์มึงเลยเหรอ มึงทำเขาล่มจมไปกี่ครอบครัวมึงทำเขาล่มจมไปกี่ชีวิต มึงทำเขาเสียทรัพย์จนลูกเขาไม่มีกินไม่มีใช้ไปกี่คนกี่คนกี่ครอบครัว กี่ตัวคน มึงเห็นแต่ประโยชน์ของมึงคนเดียวครอบครัวมึงคนเดียวอาชีพมึงคนเดียวแต่มึงทำลายไปอีกกี่ชีวิตกี่คน ทำไมไอ้คนพวกนั้นต้องขวนขวายหาเงินหาทองมาช่วยมึงเลี้ยงครอบครัวมึงกูถามแค่นี้ ทำไมมึงถึงกล้าพูดคำนี้ออกมาจากปากของมึงได้มึงไม่ละอายปากมึงหน่อยเหรอ ฮะทำไมมึงถึงใช้คำพูดแบบนั้นออกมาได้ ทำไมพวกกูเนี่ยต้องขวนขวายในการหาเลี้ยงชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแต่เพราะวันหนึ่งกูมีความทุกข์กูเลยไปพึ่งมึงมึงก็เลยพยายามหาวิธีในการเอาเงินจากกูด้วยความเห็นผิดด้วยความทุกข์ในชีวิตกูหาวิธีแก้ไขให้กูแล้วให้กูจ่ายตังค์เสียเงินเพื่อเลี้ยงคนในครอบครัวมึงเลี้ยงผัวมึงเลี้ยงเมียมึงเลี้ยงลูกมึงบำรุงฟุ้มเฟ้อเห่อเหิมต่อกิเลสตัณหาที่ว่ามึงไปซื้อของแบรนด์เนมแพงๆใช้เงินรถหรูแพงๆใช้ชีวิตบำรุงฟุ้มเฟ้อเห่อเหิมอยู่หรูกินหรูอยู่สบายทำไมกูต้องไปช่วยมึง ถามแค่นี้เลยเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นอย่ามาพูดคำพูดนี้ว่ากูทำให้คนอื่นเสียรายได้กูกำลังช่วยให้คนอื่นต่างหากไม่ต้องเสียรายได้ให้มึง กูกำลังฉุดคนจากการหลงผิดเพื่อไม่ให้ต้องไปเสียเงินเสียทองไปเลี้ยงครอบครัวอีกคนประเภทนี้ กูกำลังช่วยคนตื่นรู้ตื่นธรรมเก็บเงินเก็บทองไว้ที่ตัวเอง เอาไปเก็บสะสมโภคทรัพย์ของตนเอง เอาไปใช้หนี้ใช้สินของตัวเอง ดูแลครอบครัวของตัวเองไม่ใช่เอาเงินของมึงไปดูแลครอบครัวของหมอดูฮวงจุ้ยร่างทรง มันทุเรศ พูดออกมาได้ยังไงคำนี้ พวกมึงน่ะเป็นเหยื่อของมัน ของพวกที่มีอาชีพแบบนี้ กับกลุ่มคนที่ต้องการพยายามจะหลอกจะลวงมึงกูพูดเฉพาะบางคนบางกลุ่ม ถ้ามึงคิดว่ามึงไม่เป็นมึงก็ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องดิ้น แต่ถ้ามึงดิ้นก็แสดงว่ามึงเป็น เพราะฉะนั้นอย่าดิ้น จะหมอดูจะร่างทรงจะซินแสจะฮวงจุ้ย จะอยากคุยกับกูคุยได้หมดกูไม่ว่าอะไรเลย จะมาดีเบตกับกูก็ดีเบตได้ลองมาดูใครมีเหตุมีผลมากกว่ากัน แต่อย่ามาโกรธมาเกลียดอย่ามาอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกูทีหลังก็แล้วกัน กูพูดด้วยสัจจะความจริงกูไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดไม่เคยอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใคร กูไปออกรายการดีเบตกับร่างทรงมาล่าสุด กูซื้อหนังสือพุทธวจนะ แบบชุด20 เล่ม เฮ้ยให้ร่างทรงเนี่ยมีโอกาสในการศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเผื่อวันหนึ่งข้างหน้า จะได้แก้ไขความผิดของตัวเองได้ความเห็นผิดของตัวเองได้หรือเผื่อวันหนึ่ง จะได้แก้ไข การสอนธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ถูกต้องกับลูกศิษย์ตัวเองจะได้แนะนำบอกสอนคำสอนพระพุทธเจ้ากับลูกศิษย์ของตัวเองได้ เพราะเขาเป็นผู้เป็นอาจารย์ มึงดูกูซื้ออย่างนี้นี่20 เล่มชุดละ 1,450 ร่างทรงมา3 คน กูซื้อให้คนละชุด เป็นเงินกี่บาทชุดละ 1,450 20 เล่ม จุกๆกูยกเซตแบบนี้ให้เลยกูไปด้วยความจริงใจ ร่างทรงเอาอะไรมาให้กูกะลา ตาเดียว มึงดูความจริงใจคน กูไม่ได้ด่านะกูพูดให้ฟัง ไม่ได้ด่า อันนี้พูดให้ฟังว่ากูเนี่ยมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมในการไป เขาให้กูให้ของขวัญกับร่างทรง เขาบอกว่าร่างทรงเนี่ยเตรียมให้กูชิ้นเดียวมา3 คนแต่เขามา3 คนกูต้องเตรียมให้เขา3 ชิ้น มึงดูความบริสุทธิ์ยุติธรรม แต่กูไม่บ่นกูไม่อิจฉาละอาใจกูเอาไปให้ด้วยความตั้งใจ อยากให้เขาศึกษาในหลักคำสอนพระเจ้ากูหิ้วไปเลย3 ชุด ตอนแรกอะนะกูจะเอา5 เล่มจากพระโอษฐ์ด้วยซ้ำ ชุดละ 1,800 กูตั้งใจจริงมากๆตั้งขนาดนี้เลย5 เล่มจากพระโอษฐ์หลวงพ่อพุทธทาส กูตั้งใจมากเลยวันนั้นว่าเผื่อเขาจะมีประโยชน์ในการเอาหลักคำสอนพระเจ้าไปสอนสั่ง กูไม่ติดในเรื่องกะลาไม่ให้กูก็ไม่รู้สึกผิดอะไรเลยกูไม่รู้สึกอะไรเลย แต่กูอยากให้เขาเพราะเขาอะไรเขามีอิทธิพลต่อกลุ่มลูกศิษย์เขาในบางกลุ่มบางคน ถ้าเขาคนเดียวเปลี่ยนความเห็นได้ลูกศิษย์เขาทั้งหมดจะเปลี่ยนความเห็นได้หมด เหมือนกูอ่ะมีความเห็นผิดมาแล้ววันหนึ่งกูมีความเห็นถูกต้องคนเดียวแล้วกูมีอิทธิพลต่อคนมากมายกับลูกศิษย์ตัวเองพอเวลากูเปลี่ยนคนหนึ่งที่เหลือเปลี่ยนหมดเลยมันจะมีผลมาก กูเห็นประโยชน์ตรงนั้นแม้วันนี้เขาจะยังไม่ตื่นรู้จะยังไม่ศึกษาหลักคำสอน กูก็ให้ได้อย่างน้อยเก็บไว้ที่บ้านเขา วันหนึ่งคืนหนึ่งเขาอาจจะหยิบมาอ่านก็ได้กูหวังใจแบบนั้นอย่างน้อยมันไม่เสียประโยชน์เปล่า กูตั้งใจจริงกูทำอะไรกูทำด้วยความตั้งใจกูทำด้วยความละเอียดละออ กูพินิจพิจารณาทุกอย่างอย่างมีหลักเหตุหลักผล ที่ไม่เอา5 เล่มจากพระโอษฐ์ไปไม่ใช่ว่าแพงนะกูไม่เคยสนใจเรื่องแพงเลย กูสนใจแต่ประโยชน์ตรงหน้า ดังนั้นเนี่ย20 เล่มจากพระโอษฐ์เพราะอะไรมันเป็นเล่มเล็กๆกูกลัวเขาเนี่ยจะท้อถอยต่อการอ่านหนังสือเล่มใหญ่ๆหนาๆพอ5 เล่มจากพระโอษฐ์เนี่ยมันหนามาก มันหนา กูเลยซื้อเล่มเล็กๆเนี่ยเล่มบางๆอย่างเงี้ย20 เล่มให้เขาค่อยๆศึกษาอย่างเงี้ยเนี่ยเล่มแค่เนี้ย ค่อยๆศึกษาทีละนิดทีละนิดเวลาอ่านมันจะได้ไม่ท้ออ่านทีละเล่มจบเล่มหนึ่งหยิบเล่มใหม่มาอ่าน แต่ถ้ากูซื้อ5 เล่มเลยมันหนาเป็นตั้งเงี้ยเล่มหนึ่งหนาอย่างเงี้ย มันท้อก่อน กูทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจด้วยความจริงใจไม่มีอิจฉาละอาใจกับสิ่งใดกูทำทุกอย่างประกอบด้วยประโยชน์กูไปต้องได้ประโยชน์ กูไปท้อไปหากูไม่ไปกูไปต้องได้ประโยชน์อยู่บ้างมีประโยชน์อยู่บ้างกูจะขวนขวายเอาสิ่งนั้นมาไม่มีประโยชน์เลยกูไม่ไป แต่กูเห็นประโยชน์ในการตื่นรู้ตื่นธรรมในการเข้าใจหลักสัจจะความจริงเมื่อขาวกับดำมาเจอกันมันจะแยกกันอย่างชัดเจน แต่ถ้ามึงเห็นแต่ดำมึงก็คิดว่าดำเนี่ยดีที่สุดเพราะมึงไม่เคยเห็นขาวแต่วันหนึ่งมึงมีดำกับขาวมาเปรียบเทียบกันชัดเจนว่าเนี่ยดำเนี่ยขาวมึงจะแยกออกเลยว่ามึงจะเอาอันไหน นั่นแหละคือเหตุผลที่กูไป เพราะมันจะแยกกันได้อย่างชัดเจน มึงฟังเอาดูมึงไหนไม่ลก มันมีพื้นที่ว่างอยู่มันเป็นกระถาง มันเป็นกระถาง นี่ดอกไม้ที่จัดอยู่ข้างหลังกูตอนเนี้ยนะได้จากบริษัท แอร์ออคิด เป็นฟาร์มกล้วยไม้เป็นสวนกล้วยไม้แอร์ออคิดส่งให้กูเยอะมากนี่แค่ส่วนเดียวนะหน้าบ้านกูมีเพียบเลยแอร์ออคิด ดอกไม้กล้วยไม้เขานี่สวยมากเลยนะ แต่ แอดมินเอามาเรียงให้กูเนี่ยตอนแรกก็โอเคแหละแต่หลังไปเรียงไปเรียงมากูเริ่มมองหน้าจอ กูว่าไม่ใช่ละมั้งมันเหมือนดอกไม้ตั้งบนฝาโลงศพหรือเปล่าเนี่ย และกล้วยไม้หมดเลย แล้วดอกไม้ที่นิยมจัดการศพมากที่สุดคือกล้วยไม้ กูดูทรงแล้วเหมือนงานศพมันเอ๊ะงานกูหรือเปล่าวะเนี่ยมึงดูสิอะจัดเป็นหน้ากระดานเลยมึงเห็นไหมเรียงหนึ่งเลยป่ะ กูเริ่มไม่ใช่แล้ว ว่าแปลกๆแล้ว กูว่าแอดมินเนี่ยคิดอะไรกูแล้วแหละ อย่าให้กูตายไวๆหรือไงเนี่ยฮะ กูว่าทรงไปทรงมาเนี่ยเหมือนงานศพ นี่ถ้ากูนอนนี่ใช่เลยนะเอามือพาด อ่ะรดน้ำศพกูได้เลย อ่ะรดน้ำอ่ะได้เวลารดน้ำศพแล้วได้เวลานี้อ่ะรดเลย อย่าลดแรงนะเดี๋ยวกระเด็นเพราะอะไรมือกูแข็งแล้วกูตายแล้วไงอย่าลดแรงลดเบาๆ มือมันแข็งอะมันไม่นิ่มไงเวลาน้ำมันโดนมือมันจะกระเด็นใส่หน้ามึงนะ มึงต้องมาดูของจริงของจริงมันสวย แต่ด้วยในกล้องไงมันเต็มไปหมดไงบุปชาติมาก งานศพกูชัดๆกูมีรูปไหมเนี่ยกูไม่มีรูปไงประเด็นคือกูไม่มีรูปใส่กรอบเลยถ้ากูมีรูปใส่กรอบกูจะวางตรงนี้ อันนี้ ดอกไม้บนฝาโลงศพ อันนี้ ดอกไม้หน้าโลงศพ นี่ ดอกไม้หน้าโลงศพครบสมบูรณ์ กระถางธูป วางด้านหน้าขาดเชิงเทียนนิดเดียว อ่ะ จุดธูป ดอกเดียวพอนะ แต่ขอดอกใหญ่ๆเน้นๆเอาดอกเดียวพอเอาเน้นๆ อย่าคิดมากปล่อยวางโอ้ยกูไม่ได้คิดมาก อีนี่ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราว กูพูดอย่างนี้เท่ากับกูคิดมากเหรอ แม่ โง่และอวดฉลาดจริงๆกูกำลังพูดให้มันขามขันพูดให้มันตลกพูดให้มันไม่น่าเบื่อมึงจะได้ตั้งใจฟัง แหมอย่าคิดมาก ถ้ากูคิดมากเหรอป่านนี้กูไม่ทำหาแล้วกูไม่มานั่งด่าหมอดูฮวงจุ้ยร่างทรงทุกวันนี้หรอก ถ้ากูคิดมากอ่ะ กูจะนั่งด่าไปทุกวันนี้ได้เหรอถ้ากูคิดเยอะคิดมากเนี่ย เดี๋ยวก็มีผีมาหักคอเดี๋ยวส่งควายธนูมาเข้าชนท้องกูเดี๋ยวส่งตะปงตะปูมากูขี้ไม่คล่องอีก เกี่ยวลำไส้กูเตี่ยวรูตูดกูอีกตะปงตะปูมากมายมหาศาล ถ้ากูคิดมากกูกลัวไปแล้วกูไม่กล้าพูดเรื่องพวกนี้หรอก